สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตำถั่ว ตำถั่วกัน ใส่พริก ชามเม็ด แล้วก็พริกสดหนึ่ง กินข้าวกันยัง ซูชิเพิ่งกินข้าวอิ่ม ต่อไปก็แม่ มี ปลาแหลกปลาแหลก มะเขือเทศ BINGO เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ซูชิก็กินข้าวเอง แม่ก็อาบน้ำ ไทชิก็หลับ จะแซ่บจะนัวมันต้อง อุ้ย ลืมผิด ตำถั่วมันต้องใส่อันนี้ก่อนนี่หว่า ตำถั่วก็ต้องตำถั่วก่อนลืม ใส่มะเขือเทศก่อน ไม่ต้องใส่ถั่วก่อน ถั่วได้จากพี่นวลขอบคุณค่ะ ถั่ว จุ้งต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 ำถั่วตำถั่ว น่ากินไหม ห้ามออกจากบ้าน อุ้ย ตำถั่วลูก ซูชิกินไม่ได้ เราจะ อุ้ย กระเด็น เผ็ด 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 ก็ใส่จุ้งตุ้งตุ้งตุ้ง จะแซ่บจะนัวมันต้องอยู่ตรงนี้นะ ชูรส เดี๋ยวเค็ม น้ำปลาหมดแล้วเหรอ อันนี้เหลือนิดเดียวจะหมดแล้ว มากินข้าวกัน กินตำถั่วกับทอดปลา ทอดปลาแล้วก็ทอดเนื้อ ชิมชิมชิม เผ็ดอ่ะ ขาดอะไรวะ น่ากินไหม ขาดอะไรอ่ะ ขาดนัว จะเค็มไหมเนี่ย มาแล้ว แซ่บแล้วล่ะ อยู่บ้านห้ามไปไหนนะครับ ออกไปข้างนอกก็ร้อนนะตอนเนี้ย ไม่มีมะนาว มะเขือเทศอ่ะ อย่าทำน้องนะลูก มากินด้วยกัน แล้วก็มีนี่ ปลาดุก อิ่ม ปลาดุก แล้วก็ทอดเนื้อ มีทอดเนื้อเมื่อเช้า กินกับข้าวเหนียว มา ทำไมเป็นแฟลช กินด้วยกัน กินข้าวกันเด้อ ขาดไม่ได้นะ กินพวกนี้เราต้องมีนี่ เป๊ปซี่ หมดไปแล้วหนึ่งแก้ว ใส่ไอซ์ ไอซ์ กินข้าว กินข้าวมาเด้อ กินข้าวเที่ยงกับบ่าย 2 ข้าวเที่ยงกับบ่าย 2 ยำยำ มา พี่จุ๋ม ยัว ยัวคนไดเอทน่ะ มา บ๊ายบาย กินก่อนเด้อ หิว หิวข้าว หิวข้าวแล้ว บ๊ายบาย เตี้ย